ตามันมีหน้าที่อะไรเอ่ย
ดู
ดู ตามีหน้าที่อะไรนะ
ดู
แล้วหูล่ะ หูเรามีหน้าที่อะไร
ให้ฟัง
ไว้ฟังหูปิดหูสองข้างเข้าไป ได้ยินไหมคะ ได้ยินชัดไหมกิจกรรมไม่เห็นไม่ได้ กลุ่มในการวางปี๊บโอเคไหม ตาก่อนเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนอีกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อที่จะไปวางเร็วๆไป จำได้ไหม อันนี้กลุ่ม เตรียมนะคะเตรียมนะห้ามกติกาเรามีว่าอย่างไรนะ ห้ามอะไรนะ ห้ามอะไรนะคะ ห้ามแตะเพื่อน เอาอีกหนึ่งรอบ โอเคไหมคะ โอเคไหม เขาบอกว่าให้ไปทางซ้าย แล้วก็ไปทางขวาเหรอ ใช่ไหมคะ อ่า โอเค เป็นเหมือนเดิมในการปิดตา ปิดตาคือมองเห็นไหมคะ เห็นไหม ไม่เห็น แต่อันนี้เราห้ามใช้เสียงแล้วเราก็ปิดปากด้วย โดยการเราทำกิจกรรมคือห้ามมีเสียง แต่เราจะใช้สัญลักษณ์ในการสัมผัสเอาแทนถูกไหมเข้าไปครั้งเดียวถูกไหมคะ ถ้าเราแตะข้างซ้ายไปเรื่อยๆปุ๊บเราก็จะไปเรื่อยๆแบบนี้ถูกไหม สัมผัสไหม เราสัมผัสตรงส่วนไหนบ้าง ข้างหน้านี้ข้างหน้านี้หมายความว่าไงนะ
เดินหน้า
ออยหอยมีอะไรก็ต้องติ๊กที่ก้นหอย โอเคอ่ะต่อไปนิ้วชี้ โค้งมันไม่ได้คมๆถูกไหมคะอ่ะต่อไปที่สองคือเอามือจิ้มกับหมึกแล้วก็ป้ายแล้วว่าอันเนี้ยคือลายนิ้วมือของใครหรือว่าอะไร เราจะแกล้งเป็นสายลับเป็นตำรวจกันเนาะ ลายนิ้วมือของเรามีทั้งหมดกี่ประเภทมีนะสามประเภทประเภทแรกคืออะไร
มัดไหว
คือ ก้นหอยประเภทที่สามคือ โค้งหายแล้วตะวันล่ะ ตะวันก็มัดหวายแล้วก็พรนิลาล่ะ อันนี้เท่าไหร่คะ สิบเจ็ดอันตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร กระดูกอะไรนะ อะตรงเนี้ยนะตรงเนี้ย หัวอะไร อ่ากระดูกหัวไหล่อ่าต่อไปวัดกระดูกอันนี้ถึงเท่านี้เท่าไหร่ สิบเก้าเขาเรียกว่ากระดูกอะไรคะ แขน อ่ากระดูกแขนอ่า อ่าวัด อ่ากระดูกไหล่ถึงนี่เท่าไหร่คะ สิบเท่าไหร่ เท่าไหร่นะสิบหกอันนี้เขาเรียกว่ากระดูกอะไรคะ อ่ากระดูกไหล่หัวไหล่อ่าต่อไป อ่าเท่าไหร่ เท่าไหร่นะ อ่าสิบเก้าเขาเรียกว่ากระดูก กระดูกแขนอ่าต่อไปแบมือ อ่า อันนี้เท่าไหร่ สิบสองอ่ากระดูกมือโอเค เคยกินก๋วยเตี๋ยวไหม
เคยค่ะ
ใครเคยกินก๋วยเตี๋ยวยกมือขึ้น เคยกินก๋วยเตี๋ยวไหมคะ แล้วเวลาก่อนเรากินก๋วยเตี๋ยวเราเคยเราเคย ชิมไหมชิมชิมน้ำซุปไหม
เคยค่ะ
น้ำซุปมันมีรสชาติยังไงเอ่ย ไม่มีเลยเผ็ดกับจืดเลยเหรอคะ พี่มนพี่มนมีรสชาติยังไงบ้าง ได้กินไหมเนี่ย อ๋อเผ็ด แล้วเราจะทำยังไงล่ะ
มาม่า
มาม่าผัดเหรอคะ แล้วมาม่าผัดเนี่ยมีรสชาติยังไงบ้าง
ไม่อร่อยเลย
ไม่อร่อยเลยรสชาตินะเผ็ดโอเคไหมคะ แล้วก็ชิม เดี๋ยวเราจะมาทำข้อตกลงกันว่า เราจะร่วมคิดกันแต่ละกลุ่มว่าเราจะทำการทดลองแบบไหนดีนะ นี่นะ สมมุติกลุ่มนี้ตักสองช้อน กลุ่มนี้ก็ต้องตักสามช้อนหรือสี่ช้อนก็ได้ ใช่ค่ะ วางก่อน วางก่อน อ่ะมือเรา มือเราทำหน้าที่อะไรนะ อ่าจับสิ่งของถูกไหม แล้วนักเรียนเคยจับ เคยจับของร้อนๆไหมเวลากินก๋วยเตี๋ยวจับถ้วยก๋วยเตี๋ยวเคยจับไหม เออแล้วเราจะรู้สึกยังไงบ้าง
ร้อน
ร้อน แล้วเวลาเราซื้อน้ำเย็นๆกินอะเวลาจับรู้สึกยังไง
เย็น
เออต่างกันไหม ต่างไหมร้อนกับเย็นต่างกันไหมเนี่ย
ไม่
ไม่ต่างเลยเหรอ ถ้าเวลาร้อน
ตา
ร้อนจับจับน้ำร้อนปุ๊บเราจะทำยังไงเนี่ย
ร้อน
ฮะ
เวลาร้อนร้อน
มันก็ร้อนเราก็จะเราก็จะชักมือออกถูกไหมคะ ถูกไหมเพราะว่ามันร้อนถูกไหม แต่เวลาคุณดิวเลี้ยงน้ำแดงทีไรปุ๊บ เย็นไหม
เย็น
เย็น นักเรียนก็อยากกินก็จับกินอยู่นั่นแย่งกันกินอยู่นั่นแหละใช่หรือไม่ ใช่ไหมคะ อ่า อย่างบางทีเพื่อน ใครแกล้งเคยแกล้งเพื่อนบ้าง ใครเคยหยิกเพื่อนบ้าง
มีนา
ใครเคยหยิกเพื่อนบ้าง
รู้แล้ว
เออน้องบุแหลอีกแล้วน้องบุแหลเคยหยิกเพื่อน เพื่อนจะรู้สึกยังไง เพื่อนคนไหนเคยโดนหยิกนะ เพื่อนคนไหนโดนหยิก อ้าววันนี้รู้สึกยังไงเวลาน้องบุแหลแกล้ง เจ็บ อ่า จะรู้สึกเจ็บ หยิก สมมุติน้องบุแหลหยิกตรงนี้ก็จะรู้สึกแค่ตรงนี้ถูกไหมคะ อ่า ต่อไปเราจะมาทำ
ก็ไม่รู้สึก
เราจะเข้าสู่กิจกรรม ทดสอบความรู้สึกกัน
บูเล่
อ่า
อุ้ย
เราจะทดสอบความรู้สึกกัน
มีนา
โดยครูจะให้นักเรียนจับคู่
มีนากลับบ้าน
จับคู่กันนะคะ
ไม่เอามีนาอยู่
อ่ะไม่เป็นไรแรก อ่ะดูดูลูกนักเรียนคะดู สุดท้ายแล้วขนมเค้กรออยู่ข้างนอกเนาะ อ่า อันนี้เป็นรูปฝ่ามือของเราถูกไหมคล้ายๆกับแบบจำลองที่เราทำเลยถูกไหมคะ อันนี้มีดินสอกี่แท่งนะ
สอง
หนึ่งแท่ง และอันนี้คือ
สองแท่ง
สองแท่ง เด็กมือเด็กเหรอคะ อ่า โดยเราจับคู่กันใช่ไหมคะ เราจะให้เพื่อนอีกคนนึง จิ้ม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 อย่างนี้ อย่างนี้ อ่า แล้วก็ดูซิว่าถามเพื่อนว่าคุณ
ต้นไม้
ถามเพื่อนว่า เอ๊ะ เราจิ้มกี่จุดนะ แบบนี้ โอเคไหมคะ รูปมือแรก
ลาบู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  ลาบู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  ลาบูบูลาบูลาบู ลาบูลาบูลาบูบู ลาบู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 ลา
ที่จะรับประสารับความรู้สึกได้ดีก็คือที่ปลายนิ้วเท่านั้น อย่างเช่นใบงานของ ใบงานของวันดีใช่ไหมแต่ระหว่างฝ่ามือเนี่ยรับความรู้สึกได้ดีไหม ไม่
ลาบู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 
เราใช้อะไรในการวัดส่วนสูงของตัวเองเอ่ย
อันนี้ใส่วัด
อ่าใช้สายวัด สายวัดของเราเนี่ยมันมีขนาดยาวใช่ไหมอ่ะดูสายวัดตัวเองมันยาวสุดกี่ มันยาวสุดเท่าไหร่นะเลขอะไร อะไรนะคะ อ่าร้อยห้าสิบ
ตัวตก
อ่ามันยาวสุดร้อยห้าสิบถูกไหมคะ รอบเอวของเราไหม นักเรียนไหนอันไหนคือคอชี้คอสิอันไหนคือคอคออยู่ไหนคออยู่นี่ถูกไหมคะแล้วอันไหนคือเอวอันไหนคือเอวตรงนี้คือเอวนะไม่ใช่ตรงนี้นะตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คืออะไรเนี่ยอ่าขาเดี๋ยวเราจะวัดรอบคอทั้งหมด สองรอบเดี๋ยวเราใช้สายวัดเมื่อกี้แหละ กันเนาะคอได้เท่าไหร่ปุ๊บเดี๋ยวเราจะมารอบเอวของเราดูซิว่ามันจะเท่ากันไหม แทนถุงมือที่ไม่ได้ใช้กระดูกโอเคไหมคะช่องที่สอง อ่าโอเคช่องที่สองคือใช้แทนกระดูกส่วนด้านล่างนักเรียนเห็นด้านล่างไหมเห็นรูปไหมเห็นรูปไหม อ่ารูปแรกข้อที่หนึ่งคือรูปอะไรนะ รูปอะไรนะถุงมือถูกไหม อ่า เราใช้แทนเป็นอะไรดีนะใช้แทนเป็นมือโอเคไหมคะถุงมือใช้แทนเป็นมือนะส่วนทรายทรายที่เราเอาใส่เนี่ยใช้แทนเป็นอะไร
เนื้อค่ะ
อ่าเนื้อเก่งมากเลยปอนเนื้อส่วนวัสดุวัตถุอื่นๆที่เราใส่กระดูกเข้าไป เราก็แทนเป็น
กระดูกค่ะ
อ่าบางกลุ่มใส่หลอดบางกลุ่มใส่ไม้ถูกไหมคะอันนี้ก็คือใช้แทนเป็น เป็นอะไรนะ
กระดูกค่ะ
เป็นอะไรนะ
กระดูกค่ะ
อ่ากระดูกโอเค ก็จะให้เราวาดรูปนะช่องแรกอันนี้คือวาดรูปที่เราไม่ใส่กระดูกช่องสองคือวาดรูปที่เราใส่กระดูกเข้าไปโอเคไหมคะ อันนี้คืออะไร
แก้
แก้วเนาะแล้วแต่ละ
ว มะนาว
อ่าแต่ละแต่ละกลุ่มจะไม่เหมือนกันกลุ่มของจิรพัฒน์เนี่ยจะได้เปลือกส้มกลุ่มนี้จะได้อะไรนะ อะไรก็ไม่รู้กลุ่มนี้จะได้อะไร เอ่อส้มโอแต่ละกลุ่มจะได้ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะโดยครูจะมีแก้วให้ทั้งหมดสี่ใบ ครูจะให้นักเรียนเนี่ยทำอย่างไรก็ได้ให้แก้วทั้งสี่ใบนี้ได้รับกลิ่นที่แตกต่างกัน วันนี้เราดมเราดมอะไรนะคะเราดมกลิ่นอะไรนะ ส้มโอใช่ไหมแก้วนี้เราใส่ไปกี่ชิ้นนะ
สิบ
สิบชิ้นแก้วนี้
เจ็ด
เจ็ดแก้วนี้
หก
หกแก้วนี้
ห้า
ห้าแล้วแก้วไหนที่มีความหอมมากที่สุด
สิบ
สิบชิ้นถัดลงมาล่ะคือกี่ชิ้นคะ ถัดลงมาคือเจ็ดแล้วถัดลงไปอีกล่ะ
หก
หกแล้วหอมน้อยที่สุดคือกี่ชิ้นคะ
ห้า
ห้าชิ้น เมื่อกี้เราดมกลิ่นอะไรนะ
ดมกลิ่นส้ม
อ่าส้มโอแล้วกลิ่นที่เราได้กลิ่นมากที่สุดเนี่ยเราใส่ส้มโอไปกี่ชิ้นคะ
สิบ
อ่าแล้วได้กลิ่นน้อยที่สุดกี่ชิ้นคะ
ห้า
ห้าชิ้น